สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งของถือครับผม งัวแม่สาวครับ อายุประมาณสิบสองเดือนครับ แม่สาวหูยาวหน้าโหนกครับผม อายุประมาณสิบสองเดือนสูงร้อยสามสิบห้าครับผม มีตำหนิคือเคยเป็นลำปีมาก่อนครับผม ตำหนิเบิดโตครับ เคยเป็นลำปีมาก่อน แต่ว่าสุขภาพตอนนี้แข็งแรงปลอดภัยครับผมหายจากลำปีแล้วแต่หึงครับ หาคนดูแลใหม่ครับผม สนใจสอบถามกันเด้อครับ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับผม อยู่อำนาจเจริญ อำเภอเมืองตำบลปะขาวบ้านทอนใหญ่ครับผม หน้าตาดีครับผมสิ หน้าดีครับ กินบ่เลือกครับ ต้นหญ้าแก่ๆก็กินครับ กินบ่เลือกบ่หิครับผม เคยเป็นลำปีมาครับผม บือลงจักหน่อยมีบือเป็นถุงน้ำจักหน่อยหนึ่ง ครับผม ถ่ายเพิ่นเนี่ยอุ้ยเหี่ยวตุบยุบเลยครับผม เหี่ยวเป็นเหี่ยวครับหนังย่นเป็นย่น ครับผมสองหมื่นหนึ่งพันครับราคาเพิ่น เปิดที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับผมเอารถมาใส่เอาเลย อายุหนึ่งปีสูงร้อยสามสิบห้าครับผม เปิดที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ สนใจสอบถามกันเด้อครับศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับผม สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะเธอมีผู้มาของถือครับผม ใหญ่ครับใหญ่สูงครับผม กินบ่เลือกบ่หิครับ สวัสดีครับผม